สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรายการ วันเดือนปีเกิดในเอกสารทะเบียนราษฎรนะครับ ว่าจะสามารถ ดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นไปตามหนังสือสำนักทะเบียนกลางที่มทศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับทับวสี่แปดห้าลงวันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับหนังสือสั่งการฉบับนี้นะครับก็มีที่มาเนื่องจากว่า สำนักทะเบียนกลางเนี่ยก็ได้รับ แจ้งปัญหาเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนนะครับที่ ไม่มีวันกับเดือนเกิดนะครับคือมีเฉพาะปีพศเกิดนะครับเวลาจะเดินทางไปต่างประเทศทำหนังสือเดินทางเนี่ย หรือขอวีซ่านะครับ มันจะมีปัญหาเวลาบางประเทศเนี่ยเขาจะออกวีซ่าให้กับได้เฉพาะกับ คนที่มีวันเดือนปีเกิดเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้มีปัญหา สำนักทะเบียนกลางนะครับก็เลยได้หารือกับทางคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อที่จะ แก้ไข หาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับก็เลย มีความเห็นดังนี้นะครับว่า นายทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะนำมาตราสิบหกของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ซึ่งมันเป็นหลักกฎหมายทั่วไปนะครับมาใช้ดำเนินการ ในกรณีที่ไม่มีหลักฐานยืนยันวันที่นะแล้วก็เดือนเกิดได้นะครับ สำนักทะเบียนกลางนะครับก็เลยเอามาประกอบการพิจารณาออกหนังสือสั่งการฉบับนี้นะครับโดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับว่า กรณีผู้ร้องเนี่ย มีเอกสารราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ที่จัดทำก่อนหรือหลังการจัดทำเอกสารทะเบียนราษฎรเนี่ยนะครับ ก็ให้นายทะเบียนเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องน่าเชื่อถือของเอกสารนะครับ โดยเอกสารเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งฉบับเนี่ยถ้ามีรายการ ถูกต้องเหมือนกันเนี่ยนะครับนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเนี่ย พิจารณาแล้วเชื่อถือได้เนี่ยก็สามารถใช้เอกสารดังกล่าวเป็นหลักฐานในการแก้ไขเพิ่มเติม ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏได้นะครับทีนี้ ถ้ากรณีที่ผู้ร้องเนี่ยไม่มีเอกสารราชการนะครับหรือไม่แสวงหาหลักฐานดังกล่าวได้เนี่ย แต่ว่ามีพยานบุคคลนะครับที่รู้เห็นการเกิดนะครับแล้วก็ สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้นะครับอย่างเงี้ย ก็ให้นายทะเบียนเนี่ยสอบสวนพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวบรวม พยานหลักฐานเนี่ยเสนอความเห็นให้นายอำเภอ เป็นคนพิจารณานะครับเพราะว่าเป็นกรณีไม่มีพยานเอกสารหลักฐานเนี่ย ไม่มีเอกสารราชการเนี่ยก็จะต้องเสนอนายอำเภอพิจารณานะครับ เพื่อสั่งให้แก้ไขนะครับกรณีเนี้ยถ้าพยานบุคคลยืนยันได้นะครับนายอำเภอก็สามารถพิจารณา อนุมัติให้แก้ไขเพิ่มเติมได้ โดยกรณีนะครับ ที่ผู้ร้องเนี่ย มีหลักฐานทะเบียนบ้านมีสูติบัตรนะครับหรือมีเอกสาร ราชการด้วยนะครับแต่ว่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยดันเป็นระบบจันทรคตินะครับก็คือ เป็นมีเป็นแบบเดิมนะครับที่เป็นข้างขึ้นข้างแรมนะครับมีปีนักษัตริย์เนี่ย กรณีเนี้ยก็ให้นายทะเบียนนะครับเทียบกับระบบสุริยคติก่อนนะครับจากปฏิทินร้อยปีหรือหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยแล้วก็เอามาประกอบในการแก้ไขวันเดือนปีเกิดนะว่ามันแปลออกมาแล้วเป็นระบบ สุริยคติเนี่ยเป็นวันเดือนไหนนะครับทีนี้ถ้าหากวิธีการที่กล่าวมาทั้งสามขั้นตอนที่กล่าวมานะครับว่ามีเอกสารราชการไม่มีเอกสารราชการหรือมีเอกสารราชการเนี่ยแต่เป็นระบบจันทรคติเนี่ยเอ่อมันไม่สามารถที่จะ พิจารณาหรือเปรียบเทียบเป็นวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีปกติได้เนี่ยนะครับ ในทะเบียนผู้รับแจ้งเนี่ย ในทะเบียนนะครับก็จะแจ้งผู้ร้องนะครับว่า กรณีดังกล่าวเนี่ย จะสามารถนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสิบหกนะครับ มาใช้บังคับได้ก็คือกรณีไม่รู้วันเดือนปีเกิดเนี่ย กรณีไม่รู้วันกับเดือนเกิดเนี่ยนะครับก็ให้นับวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเป็นเอ่อเป็นรายเป็นการลงรายการวันเดือนเกิดนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้ารู้เดือนนะครับแต่ไม่รู้วันเนี่ยก็ใช้วันที่หนึ่ง เอ่อหรือเอ่อวันที่หนึ่งมกรานะครับแล้วก็ปีพศที่เทียบได้จากปีนักษัตริย์ในรอบอายุของผู้ร้องนะครับจากปฏิทินร้อยปีหรือหนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับซึ่งหากผู้ร้องตกลงเนี่ยเอ่อก็ให้นายทะเบียนเนี่ยดำเนินการให้ต่อไปได้นะครับทีนี้เอ่อกรณีการแก้ไข เอ่อดังกล่าวเนี่ยนะครับเอ่อก็จะต้องมีการบันทึกเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจกับเอ่อเจ้าหน้าที่นะครับในการตรวจสอบเอกสารนะครับโดยจะมีการบันทึก เอ่อเพิ่มเติมข้อความเอาไว้ด้วยนะครับว่าบุคคลลำดับที่นะครับ เอ่อแก้ไขวันเดือนปีเกิดตามหลักการของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เอ่อมาตราสิบหกนะครับซึ่งก็จะเป็นการบันทึกเอาไว้ในเอ่อทะเบียนบ้าน หรือทะเบียนประวัตินะครับแล้วและในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรทุกรายการนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยนะครับกรณีที่ บางบางบางกรณีนะครับที่จะมีพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกันเนี่ยที่อาจจะมีวันเดือนปีเกิดที่ชัดเจนแล้วมันมาใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้ก็ได้กำชับเอาไว้ด้วยนะครับว่ากรณีการแก้ไขลักษณะแบบนี้ หรือกรณีใดก็ตามนะครับที่ที่เกี่ยวกับการให้บริการประชาชนเนี่ย การปฏิเสธการรับคำร้องเนี่ยนะครับห้ามดำเนินการเลยนะครับห้ามทำเลยห้ามปฏิเสธการรับคำร้องนะครับแล้วก็ เมื่อมีการดำเนินการอย่างไรแล้วเนี่ยจะปฏิเสธไม่ดำเนินการตามที่ผู้ร้องร้องขอเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นการปฏิเสธโดยผู้มีอำนาจ ตามกฎหมายด้วย แล้วก็จะต้องแจ้งข้อกฎหมายข้อพิจารณาข้อสั่งการ และเหตุผลนะครับของการสั่งการนะครับแล้วก็สิทธิ์ต่างๆให้ผู้ร้องทราบโดยเร็วด้วย ครับ สวัสดีครับ